สวัสดีพี่ๆเพื่อนทุกท่านนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็มีรถนะครับ เป็นรถบ้านเดิมๆนะครับเป็นรถราคาเบาๆหลักหมื่นกันแดดกันฝนนะครับแล้วก็อีกอย่างนะครับ รุ่นนี้เป็น Toyota soluna นะครับ หนึ่งจุดห้า จัว จี แอล ไอ นะครับผมคันนี้เป็นเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะครับเป็นเครื่องหัวฉีดแล้วนะครับหรือว่าที่เขาเรียกกันว่าเป็นตัวหยดน้ำนั่นเองนะครับ สำหรับภายนอกนะครับเจ้าหยดน้ำคันนี้ก็เป็นสีแดงฉ่ำเงา แวบเลยครับเก็บงานมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับมาพร้อมกับตัวแม็กขอบสิบห้าพร้อมกับตัวยางฮีโร่ อาร์ ตองหนึ่งนะครับดอกยางหนาๆนะครับ หนามยางยังอยู่เลยครับใช้ได้อีกยาวๆนะครับผมในส่วนตัวภายนอกนะครับของเขาก็จะมีในส่วนตัวพัด รอบคันมาให้นะครับค่อนข้างดูแบบว่าสปอร์ตแล้วก็ลงตัวนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมในส่วนตัว ภายนอกรอบคันก่อนนะครับ นะครับสำหรับเจ้าโตต้าหยดน้ำนะครับก็คันนี้เป็นปี สองพันสอง นะครับอายุรถก็ประมาณ น่าจะสิบเกือบเกือบยี่สิบปีแล้วนะครับแต่ว่าสภาพคันนี้ค่อนข้างที่จะแบบว่า หายากนะครับใช้สภาพแบบใหม่จริงๆนะครับในส่วนของตัวถังห้องเครื่องแล้วก็ภายในนะครับเดี๋ยวพาไปชมในส่วนตัวห้องเครื่องนิดนึงครับผม สำหรับคันนี้นะครับก็เป็นเครื่องเดิมๆโรงงานนะครับไม่เคยติดแก๊สนะครับแล้วก็เป็นเครื่องยนต์หัวฉีดนะครับเครื่องเรียบๆนิ่งๆไม่มีสะดุดเลยนะครับ ตัวถังค่อนข้างสวยนะครับได้เดิมๆนะครับผมคันนี้เป็นรถบ้านนะครับแต่พอดีมาถ่ายสถานที่ตรงนี้นิดนึงแค่นั้นเอง อ่านะครับ แล้วก็ในส่วนตัวออปชั่นภายในนะครับก็จะเป็นระบบแบบว่า ไฟฟ้านะครับไม่ว่าจะเป็นตัวกระจกนะครับ กระจกทั้งสี่บานตัวนี้ใช้งานได้ครบหมดนะครับ ภายในก็จะมีแค่เปลี่ยนไปในส่วนของตัวเรื่องพวงมาลัยแค่นั้นเองครับเป็นตัวพวงมาลัยแต่งนะครับเบาะเป็นเบาะหนัง นะครับสภาพอยู่ในเกณฑ์ที่แบบว่าโอเคเลยนะครับเบาะหนังเป็นเบาะหนังที่แบบทำความสะอาดค่อนข้างง่ายนะครับจะไม่อับนะครับไม่ค่อยมีฝุ่นเท่าไหร่นะครับ ในส่วนของตัวห้องผู้โดยสารด้านหลังนะครับก็ เบาะไม่มีขาดไม่มีถลอกนะครับด้านหลังเป็นไฟฟ้าเหมือนกันนะครับกระจกก็คือสามารถใช้ทุกบานเลยอย่างที่ผมแจ้งนะครับ มาดูในส่วนของตัวด้านท้ายรถกันบ้างครับ คันนี้ในกล้องมันอาจจะเป็นสีออกชมพูชมพูนิดนึงนะครับแต่จริงๆมันเป็นตัวสีแดงนะครับสำหรับตัวด้านท้ายรถนะครับก็โล่งๆเลย นะครับในส่วนของตัวอ่างยางอะไหล่นะครับไม่มีนะครับชนหนักอะไรมาเลยนะครับ ก็มีล้ออะไหล่นะครับเครื่องมือแม่แรงครบเซตเลยนะครับ ก็ยังไงเดี๋ยวขอฝากนิดนึงครับลูกค้าท่านใดที่แบบกำลังมองหารถราคาหลักหมื่นนะครับก็ขอแนะนำคันนี้หนึ่งครับ Toyota soluna หยดน้ำนะครับอ่าแต่งมาค่อนข้างลงตัวนะครับพร้อมใช้งานนะครับราคาจำหน่ายนะครับอยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับเป็นปี สองพันสอง นะครับลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า ศูนย์ แปด สาม ห้า สอง เก้า นะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะทีนึงนะครับ ยังไงวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ